ชิ้นงานเอกเอก,เอกยอดฮิตที่ขึ้นท่านยอดนิยมสูงสุดกลับมาอีกครั้งเป็นเซ็ตแบบเฟียสเต็มพิกัดในคอนเซปต์ fierceness has been breded a even more คิดถึงแหวนในตำนานที่เฟียสจนเกลี้ยงสต็อกในเวลาอันรวดเร็วอย่าง Fierce Libraided Ring กันไหมครับครั้งนี้เอกเอกจึงทำตามเสียงเรียกร้องอย่างล้นหลามด้วยการนำกลับมาให้ยนโฉมความเฟียสกันอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมยกระดับความเฟียสสุดประณีตขึ้นไปอีกขั้นมาเต็มพิกัดทั้งเซ็ตใส่เฟียสได้ทั้งตัวกับซีรีส์ประจำปีในชื่อ b r a i d e d 2.0 เริ่มจากแหวนคลาสสิกที่ใส่กลไกไม่ธรรมดา Fiesta Lee b r a d e d 2.0 Spinner Ring Everyday Look สุภาพแต่ Fierce นำลายยอดฮิต b r a i d e d Original หน้ากว้าง5มิมมาเป็นแกนกลางที่หมุนเล่นได้คลายเครียดยามว่างแบบ F i e r c e ได้แหวนคลาสสิกขนาดหน้ากว้าง8มิลมตรกำลังดี ต่อมาเป็นแหวนเบรด d ด d ที่อัพความเฟียสเพิ่มหน้ากว้างจาก5เป็น10มิลิเมตรให้เห็นลายเด่นสุดๆอย่างรุ่น Oversized ถัดมาเป็นรุ่นเฟียสสุดๆอย่าง b r e ด d e d 2.0 Victory ที่นำลายเฟียสลิลีพันเกลียวมาเป็นรูปตัว V ที่ทิ้งลายลงมาบริเวณโซนหลังมือประมาณ2เซนติเมตรทั้งโดดเด่นดุด,ดันและหน้าเกรงขาม ชิ้นนี้ต้องโดนใจแฟนคลับอย่างรุนแรงแน่ๆกับ Hucky b r e ร e e d 2.0โดยเส้นผ่านศูนย์กลางภายในไซส์ยอดนิยม11มิลิเมตรหน้ากว้างลาย5มิลิเมตรบอกเลยว่าสวยสุดใจขาดดิ้นโดดเด่นเข้าไปอีกกับกำไลลาย,ย r a i d e d 2.0มาตรฐานหน้ากว้าง8มิิเมตรเท่ากับแหวนรุ่นคลาสสิกเข้าเซตกันแบบ everyday look ได้ดีมาก ถ่ายว่าจะต้องได้รับความนิยมไม่แพ้ชิ้นคลาสสิกสุดเฟียสขึ้นหิ่งตลอดการอย่าง The p r o p h e c y m i n i b a n g l l แน่นอนแต่ถ้าอยากจะได้ความเฟียสแบบเต็มพิกัดต้อง b a งก l e รุ่น Oversized เอาใจคนรักกำไรด้วยหน้ากว้างประมาณ15มิลมตรกำลังดีไม่ใหญ่จนเกินไปตอบโจทย์คนรัก b r e a ด e d ได้สุดๆ และสุดเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ที่ b บรเดตมาพร้อมกับเวอร์ชันเอ็กตรีประดับพลอย s วา r o ฟสกีตัดเจริัยนระยิบละเอียดสุดขีดแทกยทุกมุมลายมาทั้งในรุ่น b บรเดตออริจินอหน้ากว้าง5มิมและรุ่น Oversized กับสียอดนิยมอย่างไวท์บร r ดิเ u มและเพียวพิงครับ